อุ้ยนั่นดอกหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง สอง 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 โอ้ยดอกนี่บานแล้ว นี่ดอกหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ย นี่อีกบ่
นี่ โอ้ยอยู่ร่วมกันดีสิวะโอ้ยเท่าหรอก
ใส่ ใส่ล่ะ ว้า มึงเนี่ยพี่น้อง มามามาเท่าเหรอนี่นั่นดอกหนึ่ง
สามดอก
สามดอกนั่นพุ่นดอกหนึ่งโอ้ย ปาดนี่ นี่
พวกดินสิวะ
นี่
เท่าหรอ
มึงเนี่ย อู้ไปไปเฮ็ดมันหัก
หักงัดขึ้นมาหมด
มันงัดขึ้นมา เอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง ได้ล้นตาเต็มตา สวัสดีค่ะมื้อนี้มาเลาะเห็ดบุง มาเลาะเห็ดโอ้บ่แม่นเห็ดบุง มาเลาะเห็ดหนอง หม่องมาปล่อยงัวเลี้ยง นี่จ้ะมัน ปีกายมันเกิดอยู่น้ำกกทม นี่กกทมจังสิ นี่ ปีกายเกิดอยู่น้ำกกทม เลาะข้างหนอง หนองน้อยหนองใหญ่ มันสิมีบ่จ้า อืม ปีกายมันเกิดอยู่น้ำกกทมไปจ้า มาไปหาเบิงน้ำใจกกทมหามันมี น้ำใจกกทมหามันมีนี่มันสิออกน้ำใจเงาทม มาจ้ามาไปหามันนี่มากับผู้บ่าว มากับผู้บ่าวมาหาเลาะ เบิ่งเห็ด น้ำกกทม มันสิมีบ่ มันสิบ่โอ้โหอยู่บ่เห็ดหนองมันเห็ดหนองมันยังดอกใหญ่ มาเลี้ยงงัวพี่กายนี่ไทยให้พี่น้องเบิ่งกัน เอาอยู่น้ำกกทมน้ำโมนี่ล่ะ มีบ่ มาหาเบิ่งแม่ มาหาเบิ่ง หาเบิ่งเลยเร็วมีบ่นี่มันสิอยู่น้ำเหงาทมกกทมมันสิเกิด นี่พี่น้อง
มาดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งเอ้ยอีหลี เอ้ยบ่แม่นสิมีหลายอยู่บ่พี่น้อง มาตามมาใส่ นี่มันสิบอกอยู่น้ำของทมอู้ยนี่พี่น้องดอกหนึ่ง ไป ถึงถึงถึงเบิ่งเนี่ยไป เนี่ย นี่พี่น้อง เฮ้ย เอ๊ะเอาตามาใส่ มันสิออกน้ำมือนี่แหละ วันนี้พี่น้องดอกหนึ่ง ปาดมึงเนี่ย มึงเนี่ยพี่น้อง มึงเนี่ย
นี่ดอกนึง
ใส่
ไม่มีขึ้นไว้
ว้าย นั่นพี่น้อง นี่ไม่หนีบไว้ เฮ้ย นู่นดอกยังไง ไม่หนีบไว้ คักบ่ คนบ่คอยมาเสลียวน้องเพื่อเขาว่ามันมันแห้ง มันบ่เปียก เขาว่ามันแห้งมันบ่เปียก อืมมันสิออกน้ำเหงาทมน้ำกกทม น้ำเหงาทมมันสิออก ฮะ นี่บ่ ตากฝนเก็บเห็ดบ่แม่นสิเป็นหวัดบ่ อุ้ยนั่นดอกหนึ่งพี่น้องพี่น้อง พี่น้องสองสอง สองสองสองโอ้ยดอกนี่บานแล้ว นี่ดอกหนึ่งพี่น้องมึงเนี่ย ลองงองอยู่นั่น มึงเนี่ยพี่น้อง มันอยู่ใต้เฟีย อี มึงเนี่ย นี่ มึงเนี่ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ โอ้นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง ว้าย ดื้อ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 อยู่ในเฟียอยู่นี่ตัว
นี่คูณ
นั่นครูมันเอ้ยเอาเอา นั่นพี่น้อง ว้ายบ่มีคนลงมาเสียแล้ว อือ มีอีกบ่ มีอีกบ่ อุ้ยเนี่ยพี่น้อง แม่ ตอนช้อนบ่ มีอีกบ่
นี่ โอ้ยกันดีสิวะโอ้ยเท่าหรอ
ใส่ ใส่ล่ะ ว้า มึงเนี่ยพี่น้องมามามาเท่าเหรอนั่นดอกหนึ่ง
สามดอก
สามดอกนั่นพุ่นดอกหนึ่งโอ้ย มึงเนี่ย
เอามันเท่าไปนี่เลย
มึงเนี่ย เอ้ย
แล้วนี่ก็เท่านี่วะ
เท่าแล้ว บ่เท่า
นี่นุ่ม
นี่ พุ่น เอ้ย ไปไป ไป ใจนี่มันเคยออกพี่น้อง ใจนี่มันเคยออก มีอีกบ่ ว่าแม่สิได้ล้นตาซะบ่มื้อนี้
นี่เท่าไง
อุ้ยตูบตูบอยู่พี่น้อง
สองดอก
สองดอกบ่ พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง เปิดนี่ นี่
พวกดินจิวะ
นี่
เท่าแล้ว
มึงเนี่ย อู้ไปไปเฮ็ดให้มันหัก
หักงัดขึ้นมา
มันงัดขึ้นมา เอ้ยมึงเนี่ยพี่น้อง ได้ล้นตาเต็มตา
นี่แบบนั้น
ไปหาเบิ่งอีกน้ำกกทม ได้ล้นตาเต็มตาใส่มาเบิ่งกันนะ ปืดพี่น้อง ไปพี่น้องบ้านนี่
เอาไว้มัน ไว้นี่เอง
บอกว่าเอาไว้มันเป็นเสียบ่ เป็นเสียต่อไป มาพี่น้องมาย่างออกเมียบ้านนี่ มาหาเลาะเห็ด เก็บเห็ด พุ่นเขาเจ้าก็มาเก็บเห็ดคือกันเนี่ยพุ่น พุ่น รถเขาเจ้า รถเขาเจ้ามาเก็บเห็ดคือกัน โอ้ยกุ้มค่ากุ้มค่า เอางัวลงมาปล่อยไหมพี่น้อง เอางัวลงมาปล่อยก็เลย มันแล้วเอาเบิ่งเห็ดกันนะว่าซั่นไล่งัวลงมาปล่อยลงมาไว้กอกลางน้ำกันซอยกัน ก็เลย เอาตามาเบิ่งเห็ดน้ำหามันออก อยู่อันทางบุงมันออกแล้ว ทางหนองมันสิบ่ออกบ่ว่าซั่น มาพันได้อีหลี พี่น้องเขามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า กำกำเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิป ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอยู่ไกลบ้านก็อยากเห็นพื้น อยู่พื้นบ้านอีสานเฮา ไปต่างประเทศต่างไทย ก็สิได้เห็นได้เบิ่งเด้อจ้า เขามากด ติดตามกดเป็นกำลังใจให้ เนี่ยเด้อจ้า นี่แหละจ้าสิออกรถสิขี่รถกลับบ้านแล้ว เอางัวมาปล่อยป่านี่แหละจ้าปล่อยขังไว้ สี่โมงห้าโมงก็สิมา เลี้ยง ก็เลยเห็นมามาย่างเบิ่งเห็ดกันนะเฮาปล่อยงัวแล้วว่าซั่น ก็เลยมาเบิ่ง พันพ่ออีหลี มันเคยออกพี่น้องบ้างนี่ มันออก เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งปีกายนี่มาเก็บเอานี่ล่ะมันเคยออก ถ้ามองมันเคยออกมันสิออกโลด นี่ฮอดรถเฮาเราสิออกเมียแล้วจ้ะ ฮอดรถเฮาสิออกเมียแล้ว นี่ นี่ คลิปนี้ก็ มาปล่อยงัวก็ได้ซ้ำนี่แหละจ้า มาพ้อกันคลิปหน้าจ้า สิพาไปเก็บเห็ดคือเก่าละจ้าบ่มัน บ่มันหนองก็สิไปบุงพุ่นล่ะ ไปป่าบุงป่าเห็ดป่ามันพุ่นล่ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจ้ากดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ